เซอร์ไพรส์แฟนคลับ นักร้องสาวประกาศข่าวดีตั้งครรภ์บนอินสตาแกรม เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2023 จีซูสมาชิกวง TAHITI โพสต์อัปเดตแฟนๆ ใน IG เผยว่าเธอกำลังตั้งครรภ์ และแชร์คลิปดังกล่าวพร้อมข้อความว่า ฉันเป็นคนติดอินสตาแกรมมาก แต่ตอนนี้ฉันไม่ค่อยได้ใส่ใจ ฉันรู้สึกกับตัวเองว่าฉันจะโพสต์ IG เวลาที่ฉันท้องการตั้งครรภ์มาเร็วกว่าที่ฉันคิด ชีวิตประจำวัน ของฉันลำบากเพราะแพ้ท้องและร่างกายไม่แข็งแรง ฉันนับถือคุณแม่ทุกคนบนโลกนี้เลยค่ะ ชื่อของลูกฉันคือพีโพซองกี้คอนเซปต์ในความฝันของฉันคือลูกพีช ชีวิตฉันยังคงวุ่นวายและฉันอยากอวดเกี่ยวกับพีโพซองกี้ดังนั้นฉันจึงโพสต์สิ่งนี้ ป้าป้าลุงลุงช่วยดูการเติบโตของพีโพซองกี้ด้วยนะคะ จีซูแต่งงานกับหนุ่มนอกวงการในปี 2021 เธอเดบิวต์เป็นสมาชิกวง TAHITI ในปี 2012 และถอนตัวจากวงในปี 2017